ค่ะวันนี้ยินดีนะคะได้ต้อนรับนักศึกษาจากมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ คือวันนี้อยากจะทราบถึงเรื่องว่าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบางกอกน้อยเนี่ย ที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมเนี่ยจริงๆแล้ว พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบางกอกน้อยเป็นของกรุงเทพมหานครนะคะขออนุญาตใช้พื้นที่โรงเรียนสุวรรณารามวิทยาคมเป็นที่จัดตั้งนะคะซึ่งตอนนั้นเราก็มีโครงการ
ค่ะ
โรงเรียนมีโครงการอยากจะจัดตั้งพิพิธภัณฑ์บางกอกน้อยแต่ว่าเราไม่มีงบประมาณทีนี้เนื่องจากว่าทางกทมก็มีงบประมาณแต่ก็ไม่มีสถานที่ก็เลยสรุปว่าเขาก็ขออนุญาตจัดตั้งที่นี่นะคะก็เลยเกิดพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาประมาณวันที่1กรกฎาคม2547นี่คือวันที่เริ่มจัดพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมานะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็10 กว่าปีแล้วค่ะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะสิ่งที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะคะก็จะจัดแสดงเนี่ยในเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ ประมาณ3ยุค3สมัยก็คือตั้งแต่อยุธยาตอนปลายกรุงธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์นะคะรัตนโกสินทร์นี่ก็ตอนต้นนะคะเพราะนั้นสิ่งที่จัดแสดงก็เรื่องราวทั้งหมดเรื่องของประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ของบางกอกน้อยว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบางกอกน้อยมีอะไรน่าสนใจเป็นพื้นที่นี้เดิมเป็นยังไงมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่จัดแสดงข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นเป็นเรือมีผลไม้ อันนี้แสดงให้เห็นว่าบางกอกน้อยในอดีตนั้นเป็นสวนผลไม้นะคะพื้นที่ตรงนี้ก็ทำสวนผลไม้กัน
ค่ะ
แล้วก็บอร์ดแรกที่เรามองเห็นเข้ามาเนี่ย เป็นบอร์ดที่เล่าถึงบางกอกน้อยในอดีตว่าบางกอกน้อยในอดีตเนี่ยแต่ก่อนมีความสำคัญอย่างไร ก่อนที่มาถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะคะอันนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาถึงบางกอกน้อยในยุครัตนโกสินทร์ ก็มาถึงยุคปัจจุบันว่าบางกอกน้อยในยุครัตนโกสินทร์เนี่ยก็คือประมาณรัชกาลที่1ถึงประมาณรัชกาลที่4นะคะรัชกาลที่1ถึง4คือรัชกาลที่1เมื่อขึ้นครองราชย์แล้วพระองค์ก็ย้ายเมืองหลวงใช่ไหมคะไปอยู่ฝั่งกรุงเทพ แล้วพอมารัชกาลที่2ตอนนั้นก็เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าพระองค์ต้องขึ้นครองราชย์ต่อไปพระองค์ก็ยังประทับอยู่ที่พระราชวังเดิมรัชกาลที่2ขึ้นครองราชย์รัชกาลที่3ก็ยังประทับอยู่ที่พระราชวังเดิมรัชกาลที่4ขึ้นครองราชย์รัชกาลที่5ไม่ประทับพระราชวังเดิมละ เพราะนั้นฝั่งธนตรงนี้เขตพื้นที่ตรงนี้ก็กลายเป็นพื้นที่เป็นประวัติศาสตร์ไปเลยเพราะรัชกาลที่5นั้นพระองค์ก็เสด็จไปประทับในพระบรมมหาราชวัง เพราะฉะนั้นในยุคนี้บางกอกน้อยในยุครัตนโกสินทร์เราก็จะสิ้นสุดตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่4นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเล่าว่าบางกอกน้อยมี สถานที่สำคัญอะไรบ้าง ซึ่งบางกอกน้อยสถานที่สำคัญเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าที่นี่เขาก็จะดึงมาเฉพาะพื้นที่สำคัญจริงๆนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ สถานีรถไฟบางกอกน้อยโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็กรมอู่ทหารเรือแล้วก็พิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธี แต่ละสถานที่นั้นจะมีที่มาประวัติความเป็นมานะคะ ว่าเป็นมาอย่างไรเนี่ยเราก็จะลงรายละเอียดในตอนหลังได้นะคะ ต้องสนใจขันลงหินนะคะ ขันลงหินนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมสุดยอดของหัตถกรรมฝีมือจนกระทั่งองค์การยูเนสโกเนี่ยถือว่าเป็นหัตถกรรมฝีมือที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเราก็ได้เกียรติบัตรตัวนี้ด้วยนะคะเพราะนั้นจิตรกรรมขันลงหินเนี่ยขอโทษนะคะหัตถกรรมขันลงหินเนี่ยถือว่า เหลือแห่งเดียวในโลกไม่มีที่ไหนแล้วนะคะเท่านั้นเอง แล้วก็เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า จะยังคงอนุรักษ์ต่อไปได้อีกนานมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากว่า ทำกันมาตั้งแต่ตอนที่ ขันลงหินที่มาอยู่บ้านบุเนี่ยจริงๆแล้วประวัติเขาเนี่ย ยาวนานมากนะเป็นช่างที่ทำขันลงหินในสมัยที่อยู่อยุธยาค่ะแล้วพอเราเสียกรุงแตก บุคคลที่ทำเป็นช่างเหล่านั้นเนี่ยค่ะซึ่งเรามีหลายช่างนอกจากช่างลงขันลงหินแล้วมีช่างหล่อด้วยนะคะตรงนี้ค่ะก็อพยพ หนีพม่ามาทางน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะมาถึงตรงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วปรากฏว่า เขตพื้นที่ตรงนี้มันคือถ้าเดินต่อไปก็คือไปจดอ่าวไทยอ่ะ <laughs> มันก็จำเป็นต้องตั้งรกรากอยู่บริเวณนี้ท่านบุคคลเหล่านั้นก็นำอาชีพที่ติดตัวมาเนี่ยมาทำขันลงหินและพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดนะคะที่เป็นพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งพิพิธภัณฑ์แล้วโดยรอบพิพิธภัณฑ์จนกระทั่งถึงบริเวณ โรงพยาบาลศิริราชปิยราชการุณตรงนั้นทั้งหมดเดิมพื้นที่ตรงนี้เราก็ทำขันลงหินกัน แต่ที่ทำกันมากๆก็คือบริเวณรอบๆพิพิธภัณฑ์ที่เราตั้งอยู่ ก็จะมีบ้านบุบนบ้านบุล่าง คำว่าบ้านบุก็แปลว่าบุขัน บุบนก็คือพื้นที่ตรงนี้ติดกับถนนจรัญสนิทวงศ์บุล่างก็คือที่ติดกับบริเวณริมฝั่งเจ้าพระยา หรือบริเวณคลองบางกอกน้อย ตรงโน้นเลยที่เป็นคลองบางกอกน้อยที่เป็นเขตบางกอกน้อยเก่า ก็ทำขันลงหินแทบทุกบ้านแต่ปัจจุบันนี้จะเห็นว่าเหลือแห่งเดียว เหลือแห่งเดียวก็คือที่บ้านผ้าเจียงแสงสัจจา นะคะก็ยังทำขันลงหินอยู่และบุคคลที่ทำก็เป็นบุคคลที่เคยทำกันมาชั่วลูกหลานนะคะแล้วก็สืบทอดกันมาด้วยความรู้ความสามารถแล้วก็ฝีมือ เฉพาะของแต่ละคนนะคะแต่ก็มีหลายคนพยายามที่จะไปศึกษาไปเรียนรู้ไปการทำขันลงหินแต่ทุกคนก็ทำไม่ได้ เนื่องจากว่าหนึ่งมันต้องอยู่กับพวกไฟอะนะสองมันต้อง มีความอดทนพอสมควรนะ เพราะว่าการตีขันแต่ละครั้งเนี่ยคนที่ไปรับตีขันมันไม่ง่ายเลยกับการที่จะให้ขันใบหนึ่งเนี่ย มันไม่แตกมันไม่เสียหายคนไม่มีฝีมือจริงก็ขันก็แตกแต่
ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คือคุณครูชื่ออะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรในพิพิธภัณฑ์นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะชื่อวิเลพรหวานสนิทค่ะก็เป็นอาสาสมัครพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบางกอกน้อยค่ะ เป็นอาสาสมัครซึ่งในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบางกอกน้อยเนี่ยจะมีอาสาสมัครเนี่ย2 คนนะคะซึ่งเราก็เป็น ลูกจ้างของกรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วระยะเวลาที่ ทำงานอยู่ในโรงเรียนหรือพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะ อืระยะเวลาเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
นานไหม
ทำมานานแล้วค่ะเพราะเราทำตั้งแต่ตอนที่เราสร้างพิพิธภัณฑ์นะคะ สร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จเนี่ยประมาณ1 กรกฎาคม 2547เราก็เปิดพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยกทมเป็นคน มาสร้างให้นะคะเราไม่ได้สร้างเองเพราะว่าตอนนั้นเป็นคุณครูอยู่ที่นี่แล้วเราก็มีลูกศิษย์ที่เรียนชมรมยุวมัคคุเทศก์เพราะว่าสอนเกี่ยวกับชมรมนี้อยู่สอนนักเรียนม.ปลายนะคะแล้วก็
อืม
ในที่สุดเราก็สอนไปสอนไปเด็กก็ชอบอยากเป็นไกด์อยากเป็นมัคคุเทศก์แล้วก็พาลงพื้นที่นะคะซึ่งทำมาก่อนนานมากแล้วค่ะ จนกระทั่งว่าในที่สุดเด็กก็เราก็ส่งเด็กไปเรียนที่ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร
อ๋อค่ะ
สอนให้เป็นเหมือนเป็นนักโบราณคดีน้อยแล้วก็จะมีพี่เลี้ยงซึ่งเป็นนักวิชาการเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าการที่เราจะเป็นไกด์ที่ดีหรือการที่เราจะเลือกหาสิ่งที่มันเป็นภูมิปัญญาหรือสิ่งที่เป็นโบราณสถานเนี่ยเราจะใช้วิธีการอย่างไรเพราะนั้นก็จะสอนหลักการเหล่านี้ให้กับเด็กมัคคุเทศก์
อ๋อ
เขาก็สอนเสร็จอยู่2 ปีนะเราต้องไปเรียนตรงนั้นคุณครูก็ไปกับเด็กด้วยเด็กก็ไปเข้าห้อง
อืม
case study เลยค่ะแล้วก็เขาพาไปเที่ยวที่ไหนที่เป็นประวัติศาสตร์อยุธยาหรือที่ไหนหรือไปดูการเหเรืออะไรเงี้ยเราก็จะได้ข้อมูลที่แบบเอาปังๆแล้วกันภาษาปัจจุบันนะเด็กปังๆเลยอะในที่สุดเด็กเขาก็เลยชอบเราก็เลยสร้างโครงการจะสร้างพิพิธภัณฑ์
ปัง
เพื่อเป็นการประเมินผลให้กับศูนย์มนุษย์ในฐานะเขาเป็นพี่เลี้ยงเรามา2
อืม
ปี แต่เราไม่มีตังค์ นี่พอเราไม่มีตังค์เราทำไงเราก็จะขอชาวบ้านนะที่เราเคยไปเจอในสมัยที่เราลงพื้นที่นะคะ เป็นไม่นอกจากชาวบ้านแล้วเราเจอผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะเช่นสกสขหรือท่านสสหรือแม้กระทั่งท่านปลัดกรุงเทพมหานครซึ่งเราก็ไปช่วยงานกับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมานะคะเพราะเด็กๆเนี้ยชอบละชอบที่จะลงพื้นที่
อืม
ในสมัยที่เราค้นหาข้อมูลท่านเหล่านั้นก็เคยคุยกับเราว่าถ้าพวกหนูชอบพิพิธภัณฑ์หรืออยากจะมีอะไรหรือมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรก็ให้บอกได้เราก็ไปบอกเลยว่าเราจะสร้างพิพิธภัณฑ์ <laughs> แต่เราไม่มีตังค์ <laughs> เนื่องจากว่าโรงเรียนไม่มีงบ
เขาก็เลยให้งบมา
ทีนี้พอดีเราก็ได้กรุงเทพมหานครได้ทราบว่าเราจะสร้างพิพิธภัณฑ์แต่เราไม่มีงบ ทางกรุงเทพมหานครก็เลยขอใช้พื้นที่โรงเรียนเนี้ยอยากจะมีพิพิธภัณฑ์แต่ไม่มีงบกรุงเทพมหานครมีงบแต่ไม่มีสถานที่ ก็เลยมารวมตัวตรงนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะพี่โอม
อยู่ที่ชุมชนบ้านบุค่ะ
นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ตั้งแต่สมัยคุณย่าค่ะ ก็เกือบ100 ปีแล้ว แล้วก็มาหยุดไปเมื่อ 25 ปีที่แล้ว มาทำเป็นสแตนเลสค่ะ คือหยุดเลยแล้วก็เปลี่ยนเลย เราก็จะเป็นเจ้าแรกที่ทำสแตนเลสในแนว handmade
ใช่ค่ะ
เนี่ย ผมจะทำโคมไฟไง
อ๋อ
อันนี้คือโคมไฟ ต่อสายไฟขึ้นมาแล้วทำเป็นไอ้นั่นคืออันนี้คือโคมไฟแต่ว่า มัน ต้องหลาย ๆ อย่างแล้วมาประกอบรวมกัน
อันนี้ก่อนจะได้แต่ละชิ้นยากไหมคะ
ฮะ
ยากไหมคะแต่ละชิ้นอะ
โอ้ยากดิ
ชิ้นหนึ่งใช้ประมาณกี่เวลากี่วันนะ
ก็ โอ้เป็นอาทิตย์นะ
โอ้
มันยากไงเพราะว่ามันนี่ไงมันต่อหลายขั้นตอนไง ไม่ใช่อยู่ๆมาแล้วตัดแผ่นแล้วมาตีเลย เพราะว่ามัน หนึ่งสองสามสี่ห้าขั้นตอน ใบเนี้ย แผ่นมันเป็นแผ่นสแตนเลสเรียบๆไง
ค่ะ
เราไปตัดมาแล้วเราก็ตี
อืม
ตีเสร็จแล้วเราก็มาต่อไงรอยต่ออยู่ในนี้จะเห็นอยู่ ข้างในคือรอยต่อ
อ๋อค่ะ
เนี่ยรอยต่ออยู่ข้างในเต็มเลยเนี่ยกว่าจะได้วงกลมเนี่ยมองเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
เห็นอยู่ค่ะ
เห็นชัดไหม
มีรอยกากบาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ โอ้เป็น
และนี่นะคะคือโรงรถจักรธนบุรีนะคะ ซึ่งเป็นโรงรถจักรนะคะที่เก็บขบวนรถที่สำคัญ และโรงรถจักรที่เป็นสถานที่ซ่อมหัวจักรของขบวนรถไฟในประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในโรงรถจักรแล้วนะคะ ปอน บ๊ายบาย
หน้าที่ของที่นี่นะครับ มีช่าง มีนายตรวจ แล้วก็มีผู้บังคับบัญชาก็คือสอครับ รองลงมาก็เป็นชอ แล้วส่วนผมคือเป็นช่างเทคนิค เกี่ยวกับหน่วยเครื่องยนต์ครับ การทำงานจะมีแบ่งอยู่ 4 หน่วย หน่วยเครื่องยนต์ ไฟฟ้า ลมล่าง ครับผม แล้วก็ส่วนสำคัญคือตรวจเช็ควาระประจำเที่ยว วาระเดือน วาระ 3 เดือน วาระ 6 เดือน วาระ 1 ปี แล้วก็ 2 ปีครับวาระใหญ่ครับผม พวกห้ามล้ออะไรเงี้ยครับห้ามล้อพวกไฟหน้า แล้วก็พวกขอพ่วง ประมาณนี้แล้วก็ดูพวกเครื่องปัดน้ำฝน แล้วก็ดูพวกบล็อกลมนะครับ แล้วก็ดูรอบคันเลย
โอเคค่ะ
อันนี้คือของหน่วยล่างส่วนล่างลมก็พวกระบบเบรกครับ ลมพวกระบบเบรกคอมเพรสเซอร์ เครื่องยนต์ก็ดูพวกฝาครอบวาล์ว รั่วไหลทุกอย่าง ครับผม
นี่นะคะภายในห้องบังคับนะคะ
ครับผม จะมีฝั่งนี้จะเป็นของพคลหรือว่าพนักงานขับรถนะครับ
ค่ะ
อีกฝั่งคือช่างเครื่อง คือเหมือนผู้ช่วยครับ
ค่ะ
ผู้ช่วยของพคล เสร็จแล้ว ข้างหน้าโซนนะครับ มันจะเป็นพวกสวิตช์ไฟต่างๆ หน้าหลัง แล้วก็พวกพัดลม เสร็จแล้วก็พวก control แทนเวนก็คือว่ากลับอาการเดินหน้าถอยหลัง ได้แล้วก็อันนี้เร่งรอบครับ
ค่ะ
เร่งรอบเสร็จ อันนี้ก็เป็นพวก อุปกรณ์เบรกห้ามล้อ มันจะมีเบรกขบวนกับ รถจักร คือจะมีเบรกรถจักรก็คือว่าใช้ 3.55 บาร์ ในการเบรกนะครับ แล้วก็ ห้ามล้อขบวนก็คือใช้ 5 บาร์ ใช่ แล้วก็ทำให้ ไปทำลายสุญญากาศ ครับผม แล้วก็ห้ามล้อของขบวนรถจักรแต่ว่าถ้าปกติ เมื่อขับ รถจักรหัวรถจักรเราจะไม่ใช้ ห้ามล้อขบวนเราจะใช้ห้ามล้อรถจักรอย่างเดียว
ค่ะ
ล้อต่อขบวนอย่างเดียวนะโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้คือรถยี่ห้ออันตอมนะครับเครื่องพิวติกนะครับ จะมี16สูบ ฝั่งละ8ฝั่งนู้น8ฝั่งนี้8รวมเป็น16นะครับแล้วก็มีเทอร์โบตัวบน สีขาว2ลูกครับ แล้วก็มี alternator ที่ปั่นไฟลง ปั่นไฟคือว่าติดเครื่องยนต์เสร็จแล้วปั่นกระแสไฟเสร็จแล้วก็ เอาแปลง rectify จาก AC เป็น DC แล้วก็ลงมอเตอร์ขับครับ
อันนี้คือที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้หลักการการทำงาน ย่อๆครับผม ประมาณนี้ครับ
โรงรถจักรชลบุรีนะคะพี่เจ้าหน้าที่คะพาไปไหนค่ะพี่เจ้าหน้าที่คะไปเลยค่ะเดี๋ยวเราตามเจ้าหน้าที่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามเจ้าที่ไปเลยนะคะเจ้าที่คะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาให้อาหารปลากันค่ะ นี่ ไปค่ะเราให้อาหารปลากันนะคะ